ใครเคยโดนเกรียนใครเคยโดนโกง แวะดูคลิปนี้สักแป๊บ ใครที่กำลังหา ไอ ดี RoV เล่น แต่ไม่อยากปั้นเอง พี่มีทางเลือกให้สำหรับคนที่พอมีกำลังซื้อ แนะนำเพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกม ไอ ดี RoV ปลอดภัยแน่นอนครับไม่มีโกงผู้ติดตามมากกว่า สองแสน คน เริ่มต้นเพียง ไอ ดี ละ สามสิบ บาทเท่านั้น ฮีโร่เยอะ rune ครบ skin rare เพียบ ใครที่เบื่อ ไอ ดี ตัวเอง อยากขายรีบใช้เงิน ติดต่อแอดมินต้น ที พี เซเว่น และรับเงินได้ทันที
身を埋める地には白雪が降り
มาครับ มาเลยครับผม
魂の渡る地に
คราวนี้เราเล่นเป็น Charlotte กันบ้างครับ ถือว่าคลิปที่ผ่านมาผมเจอ Charlotte กันเต็มเหนียวเลยนะครับ แล้วก็มีเพื่อนเนี่ยอยากเห็น Charlotte แล้วก็ผมรู้สึกว่า เออ ตัวแม่ง โอ พี จริงนะ ไม่งั้นคนไม่เล่นเยอะขนาดนี้นะครับ มาถึงคราวของเราที่มายืนเลนด้วย Charlotte บ้างแล้วนะครับ ดูปาดดิ ดู passive ดิปาดโอ้โหอย่างกับปืนกล จากตอนแรกอะที่มันมันยังไม่ได้ buff มาใช่ไหม แล้วก็คนยังไม่ได้เล่นโหดเหมือนทุกวันนี้นะครับ เออคนเริ่มเข้าใจของตัวมันแล้ว คราวนี้ buff ulti นู่นนี่น่าโหดเลยนะครับ คนเล่นกันเต็มเซิร์ฟ เราก็ไม่ไหวครับ เราเล่นบ้าง ulti แรงขึ้นนั่นเองอะโอ้โห ตาเขหรือเปล่าครับเนี่ย
川を渡る者は皆
จอนี้ท็อปจะเดินเรียกตัว
この岸をさまよう。
เราไปตัดแบ่งกันซะหน่อยละ อยู่ในพุ่มนี้แหละ เอาตรงนี้ครับ เราเอามังเกอร์สดีกว่า นกฮูก อืม จริงเอาไป warp ก็ได้จะกลัวลิกเตอร์งัดครับ เราเดินดีกว่า
生も死も今はない。
บ่อ warp ก็ใช้กันให้ดีครับ แล้วเราก็เดินมาอย่างเงี้ย แล้วก็ถ้ามี fight หน้าก็เราค่อย warp มาก็ได้ฮะ มีมายื้อๆทรงๆก่อนแล้วก็เดินมาครบครับ เดินมาก็บอกตรงนี้ห้าเดี๋ยวเป็นเล็ง late game นะ โอ้แต่ว่าเป็นหยา late game เหมือนกันฮะ แต่ผมเราก็ไม่สนใจในจังหวะนี้ stun ให้หนึ่งจังหวะปึ๊บยกสองออกมาเลยครับ เช็คซ้ายเอาไม่มีเอาหลังเข้ามาได้มาหนึ่งตัวครับได้มาหนึ่งตีธรรมดาตีธรรมดา โอ้โห ไฟนี้เราดีกว่าครับ เรียกได้ว่าจะเป็นตัวก๊อตในแพทนี้หรือเปล่าเพราะว่าเกมนี้ผมจะไป Overlord แล้ว เรามาวัดกันว่าชาล็อตจะพาผมไป Overlord ได้หรือไม่ยกครับ ตัวแข่งกันด้วยเลยยกปาดเรามี passive ปัด ปัดดิน้องอืมอุ๊ย แทงเลือดเข้ามาก่อน แทงสวนเปิดยก ลิกเตอร์มันอยู่ตรงนั้น มันอยู่ตรงนั้นเพื่อน ไม่งั้นผมก็ไปแล้ว ลิงยังไม่มีคริเยอะขนาดนั้นนะเขาวัดดวงกัน คีนายกับ passive เราใครจะแรงกว่ากัน อ่า อ่านี่ไงเจอสวน วิ วิฮัทไอเชี่ยพลาด ต้องฝากหยานมา ตันสอง เก็บลิง อืมสวยครับฮิโร่คามิงานคุณนะ โอ้เวลา อยู่ไหนนี่วิ พูดถึงก็เจอเลยพูดถึงกับปลาแหมกา ปลาแหมกา ดูดเลือด มันไม่สู้หรอก หมดแล้วครับ skill แต่ว่าลองดูไหมหมาม่วงเรามาด้วยครับ ทำอะไรอ่ะเพื่อนจะ warp เหรอนี่ไงตันเลยครับเขาได้ขาด cancel cancel my friend ฮือซึด นี่ฮะจะหนีไปไหน เหมือนเขาจะ warp กลับบ้านครับแต่เราก็ไม่ให้กับ กลับกับผมได้ไหม เย่เย่ อืมใช้ passive ตีป้อมไปเลยครับ คือหมาม่วงของเราจะตายก่อนเมื่อกี้ ฟ้ามา โอ้ ไม่ไง ตันดักมาก่อน มาแล้วว่ะเพลงนี้ ไม่ไงเพลงนี้แดนมาก่อนนะครับสเปียลลองกินุสกด จะซื้อขอแป๊บนึง เย้ เอาเรื่อง หวานเจี๊ยบ อ่าถ้าเป็นลิงที่มันเป็นรองเท้าวิ่งใช่ไหม ถ้าเราจะตามไม่ทันหรือว่าอะไรอย่างนี้ ฟอร์สเคฟเลยครับ ได้ cooldown ด้วย ว่าไงจ๊ะยกอีกหนึ่งดอกหู stun พอดีครับ มาแล้วจังหวะคลั่ง เว้ย กลับมาก้อนกลับมาก้อนน้อง ถอยอีกทีนึงครับ ก็ถือว่าเล่นกับลิกเตอร์ได้ดีเหมือนกันนะชาล็อต อ๋ออันนี้ผมไม่เล่นนานนะ เออผมก็ลองดูถ้าไม่โดน creep ไม่สามารถมี stack ขึ้นได้นะครับต้องให้โดน creep ulti คือกะจะตีป้อมอะไรเมื่อกี้ ปาดนะครับ ยกให้เพื่อนเลยครับมาอีกแล้วตายเรือตีอย่างแรง ไปครับเรากลับไปทำ wave กันดีกว่า wave bro wave bro แล้วก็ดีพริเชอร์ครับตอนนี้ เราได้ตามสูตรแล้วเนาะเอาไว้แกล้งลิง ด้วยฟอร์สเคฟครับทำให้เขา slow แล้วก็ตามตามฝั่งตรงข้ามได้ด้วยแหละเสื้อสีฟ้าของเรานะครับเสื้อกันฝน หรือว่า ความในเสื้อกันฝนอีกแบบหนึ่งนะครับรู้กันรู้มือ <laughs> ผู้ชายรู้มือ น่ะ ดาบแดงแบบนี้ครับ ผมว่าเดี๋ยว skin มันมี skin จาก เอส โอ เค อยู่นะจะเป็นม้านะครับม้าผมเล่นมาแล้วนะครับผมว่า skin นั้นจะเข้าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับแต่ถ้ามัน buff มาแล้ว ถ้าคนไปเล่นเยอะขนาดนี้ผมว่า จี เอ็ม เอาแน่ เดี๋ยวผม จี เอ็ม เอาแน่ แต่ไม่รู้จะเข้าหรือเปล่านะ skin จาก เอส โอ เค นะครับ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
มีการทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้นภายใน ภายในองค์กรนะครับ company
ช่วยดู
มีการจะ report กันให้ซะแล้วครับ เราจะเล่นให้จริงครับ โลนะแต่ก็อยากเข้าอยู่ครับ แต่เล่นแบบไม่โยนไปฮะ ดีมินิชู ปาดอ้าวไม่โดน นั่นแน่ โจ๊กดีครับ กดดีมินิชูให้ด้วย เอาละจังหวะบ้าครับแล้ว flicker เข้ามาก่อน
เพลิงมรณะ เพลิงของนายเนี่ยเอ้แต่รู้สึกว่าถ้าเลือดเราเยอะขึ้น skill สองมันก็ดูดเลือดเบาๆเนาะไม่เหมือนต้นเกมเลยที่แบบรีเลือดแรงรีเลือดแรงนะครับ กับกับพุ่มได้ไหมไปดีกว่าครับตรงนี้ ไปหาเลือดเอาครับที่กลับบ้าน หลอดหนึ่ง ประมาณเกือบหลอดเนาะ ประมาณเกือบหลอดนะฮะเกือบหลอดหนึ่งนะครับ skill สอง แดดอีกประมาณเจ็ดทีอะ เต็มหลอด เอาละเพื่อนเปิดฮิโนมคนนี้คางูระครับหรือว่าปราณตะวัน เอาปราณตะวันเบิร์งเลยครับ ตืดตันไปกันต่อแล้วสับด้วย passive เออ จบบ้านโดยด่วน very good bro โอเค โอเวอร์ลอด ทำงาน มากันเรื่อยๆครับตรงนี้ เป็นตาของชาล็อตที่ผมจะได้เล่นบ้างว่าโหผมเล่นไอริเจอเล่นโอเมนเจอเล่นอะไรก็เจอนะครับช่วงนี้เล่นฉีก็เจอ ก็มา test เรื่อยๆแล้วกันว่า อะไรกับไหวกับชาล็อตนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันถ้าใครชอบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้เป็นกำลังใจโอเวอร์ลอดชายคนนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาท่านไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ